ว่าในเรื่องของโลจิสติกเรื่องของการคมนาคมขนส่งมันสะดวก นั่นก็คือในเรื่องของการขนส่งทางพัสดุภัณฑ์ ซึ่งผมเคยได้เรียนให้สื่อมวลชนทราบแล้วนะครับว่า เดิมทีเนี่ยมีการจ้างคนขนนะครับซึ่งมีราคาตกอยู่เนี่ยหมื่นเม็ดนะครับยาบ้าหมื่นเม็ดเนี่ย สามารถ เท่ากับหนึ่งกิโลนะครับค่าจ้างขนประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท แต่ปัจจุบันนี้นะครับทางผู้ค้ายาเสพติด ก็ได้เปลี่ยนวิธีนั่นก็คือการลักลอบขนทางพัสดุภัณฑ์ ซึ่งมีราคาค่าขนส่งที่ถูกและก็มีความปลอดภัยสูง ขนส่งถูกอย่างไรครับเพราะเขาคิดเป็นกิโล นะครับกิโลหนึ่งไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท นะครับก็ถ้าเป็นยาบ้าหนึ่งกิโลก็ หนึ่งหมื่น เม็ด จากเดิมที่ค่าขนส่ง สองหมื่น ถึง สามหมื่น เนี่ย ก็จะเหลือกิโลละไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท ดังนั้นเดี๋ยวนี้จะเห็นว่าในที่ปรากฏตามสื่อเลยก็จะเห็นว่ามีเยอะมากนะครับที่มีการจับทางพัสดุภัณฑ์เนี่ย นะครับ เมื่อล่าสุดที่ทางสำนักงานปปส.ขยายผลนะครับที่ มีพัสดุภัณฑ์ไปรับพัสดุภัณฑ์แล้วรถเกิดอุบัติเหตุที่ภาคใต้เนี่ย นะครับที่ยาบ้าจำนวนอยู่ สามแสนหกหมื่น เม็ดค่าขนส่งเพียงหกร้อยหกสิบบาท เราเราก็ไปดูย้อนหลังว่าก่อนหน้านั้นประมาณไม่ถึงยี่สิบวัน ส่งมาแล้วล้านกว่าเม็ดค่าขนส่ง สองพัน กว่าบาทเอง แล้วเขาก็ไปจ้างคนที่เอาไปส่งเนี่ยนะครับคนหนึ่งประมาณ ห้าพัน บาทนะครับต่อการส่งหนึ่งครั้งเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีเขาเรียกระเบียบนะครับระเบียบสถานประกอบการเนี่ย ที่ห้ามนะครับห้าม ในการที่จะส่งพัสดุภัณฑ์เนี่ย ให้คนอื่นส่งแทน เพราะฉะนั้นคนที่ส่งพัสดุนะครับจะต้องแสดงตัวตนนั่นคือบัตรประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้ นะครับให้กับผู้ที่รับส่ง ถ้าหากว่าผู้รับส่ง ไม่ได้มีหลักฐานว่าผู้ส่งเป็นใครนะครับไม่มีเลขสิบสามหลักไม่มีและคนส่งไม่ตรงกับบัตรเนี่ยเขาจะมีโทษปรับนะครับมีโทษปรับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ เวลาส่งของเนี่ย จะต้องมีคนมารับและก็จะต้องมีหลักฐานทางทะเบียนนะครับนั่นก็คือมีบัตรประชาชนหรือว่าใบใบขับขี่หรือเอกสารที่ราชการให้นะครับเพราะนั้นก็สรุปว่าทั้งส่งและรับจะต้องมีตัวตนแล้วก็คนที่มารับจะต้องแสดงบัตรของตัวเองนะครับแต่ตอนนี้มีการลักลอบก็คือ เวลารับของเนี่ยนะครับ เวลารับของ ก็จะมีการโทรไปหาผู้ที่จะรับนะครับ ตามเบอร์ที่ จ่าหน้าในกล่องพัสดุเนี่ยแล้วก็จะนัดกันระหว่างทาง เขาจะไม่ไปรับใน ที่ทำการหรือว่าที่สำนักงานหรือที่ออฟฟิศของบริษัทที่รับจ่ายปลายทางเนี่ย อันนี้ก็เป็นช่องว่างอีกอันหนึ่งนะครับที่ ไปส่งแล้วก็เซ็นชื่ออย่างเดียวโดยไม่ได้ไม่ได้แสดงบัตรอะไรเนี่ย อันนี้ผิดนะครับ อันนี้เป็นผิด เพราะฉะนั้น ในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายนเนี่ยในอาทิตย์หน้านี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีจะได้มาเปิดแผนปฏิบัติการ นะครับ ยาเสพติดที่หอประชุมกองทัพบกที่วิภาวดีนะครับ หลังจากที่มีการเปิดแผนแล้วท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้สั่งการในทางปปส เรียกนะครับผู้ประกอบการขนส่งทั้งหมดนะครับมาทำความเข้าใจและทำความตกลงกันที่จะ ช่วยกันเร่งรัดนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบพัสดุภัณฑ์แล้วก็ดำเนินการตามระเบียบที่วางไว้ครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เป็นช่องว่างในการที่จะลักลอบขน พัสดุโดยซุกซ่อนยาเสพติดในกล่อง พัสดุภัณฑ์ต่อไปครับ
เป็นในลักษณะนี้คือมีหมายความว่ามีการส่งล็อตใหญ่มากขึ้น อันนี้เป็นภายในประเทศอย่างเดียวใช่ไหมมีระหว่างประเทศด้วยหรือเปล่าจากการตรวจสอบ
มีทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศและส่งเข้ามาในประเทศนะครับ มันมันมีมีนานแต่ว่าเมื่อก่อนมันเป็นจำนวนน้อยนะซุกซ่อนกับ สิ่งของอย่างอื่นเนี่ยนะครับจำนวนที่น้อยไม่ถึงพันเม็ดนะแต่ตอนนี้ กลายเป็นว่าไม่มีอะไรซุกปกปิดเลยนะครับ เป็นยาเสพติดอยู่เลย อย่างคราวที่แล้วที่ทาง เกิดอุบัติเหตุที่ภาคใต้เนี่ย ก็บรรจุกล่องละ หนึ่งแสนแปดหมื่น เม็ดเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่น เม็ดต่อกล่องนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ ขนจำนวนมากไม่มีการซุกซ่อนเลยนะครับ เอาใส่ในกล่องพัสดุเดียว
อันนี้ก็เป็นเพราะความก็ไม่ตรวจสอบ หรือว่าไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์หรือไม่มีวิธีการที่จะดูได้ไหมครับว่าไอ้ของข้างในนี่เป็นอะไรยังไง อันนี้เป็นความบกพร่องของเขาด้วยไหมมีการประสานเขายังไงบ้าง
คือ พอบรรจุสิ่งของแล้วเขาก็จะถามใช่ไหมเป็นของประเภทไหน นะเขาก็แบบแต่ตอนนี้ที่ระเบียบกำหนดไว้ก็คือว่าถ้าผู้มาส่งเนี่ยจะต้องแสดงบัตรประจำตัวหรือบัตรประชาชน นะครับ พอเขาได้แสดงบัตรให้เขาแล้วก็เขาก็คิดว่าน่าจะพอแล้ว เพราะมันมองไม่เห็นข้างในแล้วก็มันมีจำนวนมากนะครับ วันหนึ่งเนี่ยทั่วประเทศมันมีหลายแสนชิ้นนะครับที่ไม่สามารถจะดูได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับว่า ก็ให้เขาตั้งข้อสังเกตนะครับที่เราไปเวลาไปตรวจอะไรเนี่ยว่าบางทีก็บอกว่าเป็นเครื่องสำอางแต่มันกล่องมันใหญ่เกินเนี่ยก็ต้องดูน้ำหนักประกอบนะครับว่าเครื่องสำอางกับน้ำหนักมันเหมาะสมเหตุสมผลไหมถ้าเครื่องสำอางเนี่ยมันน่าจะหนักไม่เกินกิโลถ้าว่ากล่องมันใหญ่ แต่มันน้ำหนักมันเยอะมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นผิดสังเกตอันนี้ก็ได้รับความร่วมมือในส่วนหนึ่งนะครับ บริษัททุกบริษัทให้ความร่วมมือแต่มีพนักงานของบริษัทบางคน นะครับที่ยังนอกลู่นอกทางอยู่เนี่ยก็ฝากเตือนกันเลยนะครับว่าถ้ายังกระทำนี้ต่อเนี่ยไม่ใช่โดนปรับอย่างเดียวนะครับจะโดนข้อหาเป็นผู้สนับสนุน ซึ่งมีโทษเท่ากับ คนกระทำความผิดเท่ากับตัวการนะครับ
ก่อนหน้านี้มียาเสพติดเนี่ยตั้งใจเข้าไปสมัครเป็นพนักงานของบริษัทขนส่งเหล่านี้บ้างไหมฮะ แล้วก็เข้ามาก่อเหตุแบบนี้โดยตั้งใจที่จะขนส่งทางนี้เพื่อจะปกปิดเจ้าหน้าที่อะครับ
คือที่เราพบเนี่ยนะครับในตอนที่สมัยที่ยังขนส่งทาง รถโดยสารประจำทางเนี่ย เราก็พบว่า มีอย่างที่คำถามเนี่ยในกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยก็เข้ามาสมัครงานนะครับเป็นเป็นเขาเรียกเด็กท้ายรถอะนะครับแล้วก็มีการแอบลักลอบขน ยาเสพติดเข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็เคยจับกุมที่ด่านแม่ต๋ำจังหวัดพะเยาเมื่อหลายปีก่อน ก็จะใช้วิธี ที่มันจะมีแท็กติดกระเป๋าใช่ไหมครับ แล้วก็แอบเอายาเสพติดเข้ามาแล้วก็เอาแท็กกระเป๋าเนี่ยของเจ้าของเขาเนี่ยไปใส่ใน กล่องยาเสพติด อย่างเงี้ยพอตำรวจค้นเราตอนแรกก็เข้าใจว่าเจ้าของแท็กกระเป๋ามีชื่อแต่เราพอเราสืบสวนจริงๆก็ปรากฏว่าเป็นเด็กท้ายรถนะครับที่อยู่ในกลุ่มนักค้ายาเสพติดเนี่ย ก็เลยไปไปเปลี่ยนในระหว่างที่ผู้โดยสารอยู่บน ห้องโดยสารแล้วแล้วก็ใต้ท้องรถเนี่ยเขาแอบเปลี่ยนอันนี้ก็ฝากเตือนไปยังผู้ประกอบการขนส่งนะครับว่า ขอให้คัดเลือกคนนะครับตรวจสอบประวัติที่ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ ก็จะเป็นการช่วยในการที่จะไม่ให้คนที่อยู่ในกระบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยเข้ามาอยู่ใน ส่วนของเป็นพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งเลยครับ
ผู้ประกอบการจะไปไหม
คือในระเบียบสถานประกอบการเนี่ยนะครับเขากำหนดว่าผู้ประกอบการนี้จะต้องมีการตรวจสอบนะครับในเรื่องของ คนงานของตัวเองเนี่ยนะครับถ้าหากว่าปล่อยปละละเลยจนเห็นชัดว่าไม่ได้ตรวจอะไรนี่นี่มีโทษครับมีโทษเหมือนกัน นะครับเป็นเป็นโทษปรับ ได้เรียนไปเมื่อกี้นะครับว่าหลังจากที่มีการเปิดแผนวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมเนี่ยที่ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์จะเชิญ บริษัทขนส่งเนี่ยนะครับก็มาพูดคุยแล้วก็มาทำความเข้าใจกันนะครับเกี่ยวกับในการลักลอบขนยาเสพติดเนี่ยคือตอนนี้ขอให้ หนึ่งบริษัทนะครับติดกล้อง ซี ซี ที วี ที่ทำการ บริษัท แล้วก็มีการรับส่งในส่วนของผู้ส่ง แสดงบัตรประจำตัวนะครับแล้วก็เป็นตัวจริงเสียงจริงที่มาส่งเนี่ย กับปลายทางนะครับปลายทางนี่เวลามีรับเนี่ยจะต้องขอดูบัตรผู้รับแล้วก็เก็บบัตรไว้ตอนนี้ก็กฎหมายให้กำหนดไว้นะครับว่าจะต้องเก็บหลักฐานไว้นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนี่แหละนะที่ต้องเก็บหลักฐานไว้ คือถ้าทำตามระเบียบตรงนี้ผมว่ามันจะอุดช่องว่างตรงนี้ได้ได้เยอะเลยนะครับ
ต่อหนึ่งครั้งใช่ไหม
ต่อหนึ่งครั้งแล้วก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ
โทษสูงสุดมีถึงขั้นยกเลิกการออกไปประกอบสถานประกอบการไหม
คือถ้ามันหลายที่เข้าเนี่ยก็ต้องพิจารณาดูว่าปล่อยปละละเลยถึงขนาดนั้นไหมนะครับที่จะต้องปิดสถานประกอบการไหมเนี่ยก็ต้องพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะปล่อยแล้วก็คงจะต้องเพิ่มในในเรื่องของโทษ นอกจากโทษปรับอาจจะเป็นเพิ่มโทษในเรื่องของโทษทางอาญาโทษจำคุกนะนั่นก็ดูในในอีกระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะขอให้เคร่งครัด ตามระเบียบเดินตามนั้นก่อนนะครับ